ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องของDooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Neo Tennis นั่นเองนะครับผมเป็น map แบบว่าเล่น Tennis นั่นเองนะฮะก็แบบว่าตบตีกันเองนะอะไรอย่างนี้นะผมนะผมก็ไปสุ่ม แอบสุ่มสไตล์มาแล้วนะเป็นสไตล์ Heaven Hitting ไง Hitting นะครับอะไรวันนี้นะมาแล้วเนี่ยก็มีแบบว่า Smash แรงนะผมจัมอาจจะไม่เก่งมากมี Power มี Shot Control นะผม Speed แล้วก็อันนี้เป็นไอหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เราจะเล่นกันเลยนะเราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเนี่ยเยอะไปมาเจอเลย noob เจอกันหน่อยดีวะได้มันได้แค่ไหนกันเชียววะ ฉันนี่บอกเลยผมนี่คอนเนอร์แม็กเกเกอร์เลยนะนี่เป็นนักตบ มาดิวะ เชี่ยไม่ได้โดนไม่ได้โดนไม่ได้ อะไรอะไรนี่กูดกูดกูด กูดเชโล โดนโดนโดนนะ นี่เราไปกันแล้ว perfect store perfect store เดี๋ยวเราก็กดคลิกดีเพื่อเพิ่ม power นะค่อยโดดนะฮะ ตั้ง เรียบร้อยฮะ ผมว่าไอ้หนุ่มนี่โดนผมเล่นแน่นอนฮะบอกเลย เรื่องการที่ผมเป็น tennis player ขนาดนี้แล้วก็ผมบอกเลยว่าผมโหดสัตว์รัสเซียแน่นอนฮะ มึงทำเพี้ยอะไรเนี่ย แต่จะสู้กับ tennis player ไม่ได้นะคือเมื่อกี้ไม่ได้พูดเปิดคลิปอะไรเยอะคือแบบนี้จะเป็นแบบว่าอ้าว คือแบบนี้จะเป็นแบบว่าเล่น Tennis นั่นเองนะครับแล้วก็สุ่มสไตล์มาสู้กับคนอื่นนะอะไรประมาณนี้นะผม สกัดกับเซนโด เป็นไงล่ะ โฮมรันโดโฮมรันโด เล่นอะไรเนี่ย bro you รู้จัก tennis ball แป๊บ slow ต่อมาครับต่อมาครับเฮ้ย ทำไรอะเบียวอะไรเนี่ย ไอแองเจิล เฮ้ยใช่อะไรเนี่ย วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับผม